นี่
ของกูปะเนี่ย
ให้ไปหาพานทองเจอหรือยังมาวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่เจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาใครเนี่ย
ศรราม
ศรราม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับศรรามมันรูปร่างเป็นแบบนี้เนี่ย
ศรรามทำงานหนัก ขอเดชะ เสด็จพ่อเจ้าเอ๋ยกระหม่อมฉันได้ไปตามหาพานทองแต่ว่าไม่เจอเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มกระหม่อมฉันมา
อะไร ไม่
เรื่อย
ผู้หญิงวิ่งไล่
ผู้หญิงไล่ปั้ม
จะเครียดแบบนี้
มีที่ไหนผู้หญิงวิ่งไล่ไม่มี
แล้วมึงวิ่งหนีเขาเหรอ
วิ่งหนีดิ
ใช่ ไม่โง่จังวะ
เอามันไล่ป้ากูมากูเป็นกระเทยมันยังป้ากูเลยเธอ
ผู้ชายอะไรกลัวผู้หญิง
ไม่ชอบอ่ะ
น้องเขาเสนอ เราก็ต้องสนองสิวะ
ไม่ชอบมึง
อ้าว
ไปไงแก
เดี๋ยวกูโจ๊กหน้า
เป็นอะไรนายแฉะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ขา
คุณผู้หญิงครับ
ขา
เอ่อคุณผู้หญิง ได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราแค่หยอกกันค่ะ
อ๋อ มีธุระเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับผมจะได้รู้ว่ามีธุระอะไร
มาดิ มาดิมาดิกูจะฟาดหน้ามึงทั้งหมดอ่ะ กูจะฟาดหน้ามึงเลยทั้งหมด
มึงลองเข้ามา
เข้ามา
มาดิ
กูมีมืดนะ
ไม่
นี่ ไอ้
มึงเข้ามาดีลกหมา
โอ้ย
ถ้าหากว่า
ไอ้ปอดหมู
ถ้าคุณผู้หญิงมีธุระแล้วก็ผมรบกวนคุณผู้หญิงหืม
บ๊ายบายไฟโต๊ะ
ไม่เกี่ยวกับมึงอีดง
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
โอ้ยน่ะ อุ้ยทำไมทำมาสับเราอยู่เนี่ย
จับ
จะไปอย่างงี้อย่างเงี้ยเรามากันเราเราก็มากระสกิดเราแบบเนี้ย แอบดูก่อน ว่า ว่าเออโอ้ย ว่าเออคันไหม เพราะว่าหันไปแล้วก็ก็วิ่งหนีอะสิ ดูกัน โอ้โห
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
ตดแตก
อะไร
ไม่เอาไม่ชอบมันอ่ะ
กูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกัน
คุณครับหันหน้ามาคุยกันก่อนเร็ว
อืม ไอ้คนเนี้ยดูดบุหรี่มากแน่เลย
มึงรู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นไหมนะขอบปากเขียวเลย
มันไอ้สกปรก มันไม่ชอบหน้ามันเลยไอ้ไอ้เนี่ย
จะเอ๋
โอ้โห โคตรหล่อเลยค่ะ ชุดสีน้ำเงินด้วยนะ
คุยกับใครวะน่ะ
หนูคุยกับน้องสาวอยู่
น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อว่าชื่อว่าบักแอก
เอก
ใช่ใช่ ว้าย เขาหยอกหนูด้วยนะ ไม่ต้องหนีเราไม่ต้องหนีหรอก เขาหยอกหนูด้วยนะ เมื่อกี้อะเราก็แกล้งก้มลงไปแล้ว เขาก็ นั่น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 ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง พอก้มลงไปปุ๊บ เขาแลบลิ้นหลอกงองว่า
ไปแลบลิ้นทำไม แลบลิ้นหลอกเขาเหรอ ไหนบอกไม่ชอบไง
โอ้โห
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แลบลิ้นหลอกเขาอะ
รอเขาหันหน้ามาคุยในใครแลบลิ้นอะไรน่าเกลียด
พระองค์ไม่แลบ และใครแลบ ไม่เป็นไร
อืม
ไปลูกพ่อ
คุณครับ
ขา เดี๋ยวโอ๊ย
หันหน้ามาหันหน้ามาคุยกันได้แล้ว
โอ้โหเราชอบมากแบบเนี้ย
อย่าไปตบ
เชื่อครับเชื่อไม่งั้นไม่ทนมานานขนาดนี้หรอก
คน คน ในขนาดนี้จ้ะไม่ใช่ตอนนี้จ้ะ
หนู
ไม่ฮัลโหล จะหันไปแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีเรานะ
ผมจะวิ่งหนีทำไมล่ะผมก็รอคุณหันหน้ามาคุยตั้งนานแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเราสวยมากเกิน
สวยก็เมนลอยหน่อย
หน้ามึงอะไรก็วิ่งชนโกด กูยังไม่เคยพูดเลยอีหน้าหมัด หน้าเหมือนมันไดเมนรูปร่างสภาพ กูจะ หุยหุย
กูทำอะไรมันนักหนา
ไอเตาเผา หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาไปเลยไปเลยไม่ต้องจะนะมึงไปเลยไปไปไปกูเกลียดหน้ามึงไปไป
เฮ้ย แน่แน่ครับครับครับกูก็ไม่อยู่กับมึงหรอกอีกองฟอน ไปกูไปแน่มึงคิดว่าหน้ามึงสวยมากเลยหน้ามึงอย่างกับเทพนม
โอ้โห เทพนมเทพนมอ่ะอ่ะอ่ะมึงพูดมา
อี อีโรคแพ้
โอ้โหลงแพ้ลงแพ้
อีไส้ตีบตัน
โอ้โหจะปวดรวดร้าวชีวิต
หน้ารูหนู
โอ้โหตายแล้วจริงๆนะเนี่ยเอ้ย
อีหมีควาย
โอ้โห ไอ้แจ็คกะเลียว ไอ้ แจ็คเลี้ยว เพศ
ผมถามคำอะ พ่อทนได้ไงพ่อทนได้ไงให้คนพิการมาด่าผมอะพ่อทนได้ยังไงอะ ทำไมวะกูแจ้งเลี้ยวกูไปตรงไหนอะ ทำไมอะ เป่าหาพ่อเหรอ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปหาเมียมึงด้วย
รูปร่างดูแลดูแลสงสารลูกสงสารเมียไอ้ตูดปอด
ตูดปอดยอดทหารม้าชักปืนช้าแก้ผ้าไหว มึงเจอกู
ไปไปไอ้พุดเดิ้ลไป
ด่าอะไรไม่พ้นตัวเองเลยคุณ
เอาเถอะเราไม่สนใจหรอก ครู ครู
ช่วยด้วย
เอา เฮ้ แม้แต่พระเอกศรรามยังวิ่งหนี เอาละครับไอ้หนูหาที่หลบ เอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทับจะบินเลยเฮ้ย เฮ้ย
เราไม่สนใจหรอกเราไม่เจ็บ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ย
ทำไม
อย่าเข้ามา
ก็ต้องเข้าอ่ะ
อย่าเข้ามา
อยู่ ไม่
ระวังชนตากล้องนะ เดี๋ยวชนตากล้อง
เฮ้ย
ออกไป
หายทำไม
อย่าเข้ามา
ขาดียังตามไม่ทันแล้วขาเป๋แล้วจะไปตามทันยังไงนะเฮ้ย
อย่าเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห ศรรามเลียนแบบเฮ้ย
เข้ามา ไป
เราไม่สนหรอก อย่าทำอย่างนี้
จะ ออกไปตัวอะไรเนี่ยคุณศรรามช่วยด้วย
ไม่
อย่าลืมครับพี่น้องพรุ่งนี้
โอ๊ย โอ๊ยตก ตัวอะไรเนี่ย
ตอนเที่ยงครึ่งนะครับ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ใช่หรอก โอ้โห
นี่ไง
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยตัวอะไรนะ
ไม่เอาเสื้อได้ไหม
โอ้ย
แมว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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนี่ตกตกอ่ะ
โอ้โห
แม่ตกอ่ะ
น่ารัก
ไม่เอาน่ารัก
น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยตกใจแล้วนะเฮ้ย
มึงกลัวอะไรกูเดินมาแตะ
ไอ้นี่ก็กลัวตุ๊กแกเลย
ไว้นี่หล่อนมึงอะ หล่อนบ้าเปล่ามือกู
เธอเป็นใครเนี่ย
เป็นคน
อุ๊ยรับรางวัลก่อน